อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็เป็นอาวุธอะค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่อาจารย์
อายุเป็นยุคสำริดอะค่ะ ยุคเหล็กแล้วก็ก่อนประวัติศาสตร์นิดนึง ประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเดินวนโดยรอบ ตั้งแต่ให้รู้ว่า ด่านช้างเคยเป็นทะเลมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย้ค่ะ
โอ ครับครับ
คนที่ด่านช้าง มาอยู่ด่านช้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะไร
ครับผม
แล้วก็เป็น เรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยจะดีมากๆค่ะ คือแต่ละตู้เนี่ยเราจะปูพื้น
สวัสดีค่ะ ขอนำเรียนข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องมือหินที่พบจากแหล่งโบราณคดีในพื้นที่อำเภอด่านช้างค่ะ ค่ะ เครื่องมือหินที่พบในพื้นที่อำเภอด่านช้างนั้น ก็จะพบเครื่องมือหินและเครื่องประดับจำพวกกำไลหินลูกปัดหิน ดังนั้นจึงสามารถจำแนกเครื่องมือหินออกเป็น2ประเภทคือ เครื่องมือหินกระเทาะและเครื่องมือหินขัดค่ะ ค่ะ เครื่องมือหินกระเทาะจะแบ่งออกเป็น4ประเภทคือ ประเภทที่1คือประเภทรูปทรงคล้ายใบมีด ประเภทที่2คือประเภทมีบ่า ประเภทที่3คือประเภทไม่มีบ่า และประเภทสุดท้ายคือประเภทมีบ่าค่ะ ค่ะ เครื่องมือหินขัดนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ ประเภทมีบ่าและประเภทไม่มีบ่าค่ะ ค่ะ ประเภทมีบ่าจะมีลักษณะเหมือนกับเครื่องมือหินกระเทาะชนิดมีบ่า แต่จะต่างกันตรงที่จะนำไปขัดฝนให้เรียบในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ค่ะกำไลหิน กำไลหินคือเครื่องประดับที่ผลิตจากหินใช้สวมใส่ข้อมือและข้อเท้า มีการขัดฝนให้เรียบเป็นมัน โดยทั่วไปแล้วกำไลหินจะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่รูปร่างเท่านั้น คือมีทั้งแบบหน้าตัดเหลี่ยมแบบหน้าตัด จัดเป็นโบราณวัตถุประเภทเครื่องประดับที่พบได้โดยทั่วไปตามแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ทั่วทุกภาคของไทยค่ะ ค่ะ จากหินเป็นเครื่องมือหินที่พบไม่มากนัก และมีลักษณะเป็นหินขัดเรียบรูปทรงวงแบน ตรงกลางเจาะรูขนาดมากกว่า 10 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ค่ะ จากรูปร่างดังกล่าว ผู้คนนิยมจึงเรียกว่าจากหินค่ะ ค่ะ ลูกปัดหิน ลูกปัดหินเป็นเครื่องประดับที่ทำจากหินมักพบในแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตัวลูกปัดนั้นมีขนาดค่อนข้างเล็ก มีรูปทรงหลากหลาย ทั้งที่เป็นแบบทรงกระบอกคล้ายตะกรุดและลูกปัดทรงกลม จะผลิตด้วยวิธีกรรมวิธีที่ค่อนข้างซับซ้อนและประณีตทางการเจาะรูเล็กๆ เครื่องมือหินขัดจัดว่าเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการผลิตเครื่องมือหินค่ะ ค่ะ หินลับ หินลับคือหินที่ถูกนำมาใช้เป็นอุปกรณ์ในการลับขัดฝนเครื่องมือหินขัด จัดเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลงเหลือจากขั้นตอนการผลิตขวานหินค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ สามารถได้เรียนรู้ถึงอดีตว่าเป็นยังไง ว่าสิ่งในอดีตมีอะไรบ้าง ค่ะ ขอเชิญน้องๆนะคะ มาเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพุน้ำร้อนนะคะ มีสิ่งของมากมาย จะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับอดีตค่ะ สวัสดีค่ะ